ถึงขณะนี้เรือเข้าไปใกล้เกาะเกินกว่าที่จะใช้เรดาร์ให้เป็นประโยชน์
กะลาสีเรือสองคนได้รับคำสั่งให้ไปประจำอยู่ทางกราบขวาตอนหัวเรือและกลางลำ ใช้เชือกและไม้ยาวคอยหยั่งความลึก หากปลายเชือกหรือปลายไม้สัมผัสกับก้นทะเล ให้รายงานกัปตันทันที เขาสั่งให้ย้ายสปอตไลท์ไปทางด้านซ้ายของสะพานเดินเรือ เพื่อส่องบริเวณที่พบหินโสโครก เบนรีบกระตุกแขนเสื้อลูก้า เมื่อสังเกตเห็นไฟเรืออีกลำหนึ่ง เริ่มปรากฏเป็นจุดเล็กๆ ลูก้าสบถออกมาอย่างหัวเสีย เขาจำเป็นต้องปิดสปอตไลท์และไฟดวงอื่นๆ ไม่ยอมให้ตกเป็นเป้าแห่งความสนใจ จากนั้นหันมาบอกวิลสัน เหมือนว่ากำลังวิตกกังวล บ้าเอ้ย นี่เราต้องผ่านปากอ่าวโดยไม่มีไฟส่องทางหรือ วิลสันไม่พูดอะไร แม้ในใจบอกตัวเองว่าไม่มีทางทำได้สำเร็จ แต่เขาเริ่มสนใจต่อแผนการอันชาญฉลาดของกัปตันลูก้าผู้ปล้นเรือไปจากเขา ผมจะช่วยคุณอย่างเต็มที่กัปตันลูก้า วิลสันโพล่งออกมา ลูก้าตอบขอบคุณ ตอนนี้เขารู้สึกไว้วางใจวิลสันมากขึ้น แล้วเชียร์เบิร์กเอ ซึ่งดับไฟหมดทุกดวงก็เคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ได้ยินเพียงเสียงคลื่นที่โถมเข้าซัดเกาะเป็นระลอก
ค่ำคืนอันแสนยากลำบากของเรือเชียร์เบิร์กเอ
ภายใต้การนำของกัปตันลูก้าได้เริ่มต้นขึ้น ตอนกลางคืนเช่นนี้เป็นเรื่องยากที่จะมองเห็นรูปร่างของเกาะเป้าหมายได้ถนัด เขาจึงจำเป็นต้องใช้เรดาร์ช่วย จากนั้นสั่งผู้ควบคุมห้องเครื่องให้ลดความเร็วของเรือลง ส่วนนาธานลงไปควบคุมอยู่ในห้องเครื่อง สายตาจับจ้องอยู่ที่การทำงานของช่างเครื่องเหล่านั้น ลูก้าได้ศึกษาแผนที่และคำเตือนนักเดินเรือเกี่ยวกับรายละเอียดของความลึกและทิศทางกระแสน้ำบริเวณนั้น แต่ขณะนี้เป็นช่วงเวลาน้ำขึ้นหินโสโครก ใกล้เกาะตามที่ปรากฏอยู่ในแผนที่ไม่โผล่ขึ้นมาให้เห็น การหลบหลีกให้พ้นหินโสโครกที่จมอยู่ใต้น้ำจึงเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับพวกเขา หากพลาดเพียงนิดเดียว ทุกอย่างก็จะจบลง แร่ยูเรเนียม สองร้อย ตัน จะติดอยู่บนเกาะแห่งนี้ ซึ่งคงไม่เป็นเรื่องดีแน่ บนยอดเกาะมีกระโจมไฟไม่มีคนเฝ้า เปิดสว่างเป็นสัญญาณเตือนเรือทั้งหลาย ให้หนีห่างออกจากเกาะนี้ แต่ว่าเชียร์เบิร์กเอกำลังจะเข้าไป เป็นเรื่องดีที่มีสัญญาณนั่น เพราะจะไม่มีเรือลำอื่นเข้ามาที่นี่อีก ลูก้าสั่งให้วิลสันส่งนายท้ายเรือฝีมือดีที่สุด ขึ้นมาถือพังงาแทนการเดินเรือโดยเครื่องออโตเมติก และขอให้เป็นคนรู้งานจริงๆ หากปฏิบัติตามคำสั่งช้าเพียงเสี้ยววินาที เชียร์เบิร์กเออาจกระแทกหินโสโครกใต้น้ำอับปางลงได้ เขาต้องให้เรือเคลื่อนตัวด้วยความเร็วใกล้กับศูนย์ เพื่อให้หัวเรือได้สัมผัสกับความลึกอย่างแท้จริง
กะลาสีที่หัวเรือรายงานว่าหยั่งถึงก้นทะเลแล้ว ลูก้าร้องสั่งให้หยุดเดินเครื่องทันที กระแสน้ำบริเวณปากทางเข้าอ่าวในเกาะค่อนข้างแรง จนยากที่จะควบคุมให้เรือทรงตัวอยู่ได้นิ่งๆ ไม่ให้โคลงเคลงไปมา ลูก้าสั่งให้เดินหน้าไปสององศา หากหยุดนิ่ง เรืออาจถูกคลื่นซัดไปปะทะโขดหินที่ยื่นออกมาทางด้านทิศตะวันตก แต่ถ้าปล่อยให้เดินหน้าช้าๆ เขาสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของเรือได้ดีกว่า เพราะทางเข้าเกาะนั้นแคบมาก แม้เรือขนาดเล็กกว่านี้ก็จำต้องใช้ลูกเรือที่มีขีดความสามารถสูงเป็นพิเศษ จึงจะผ่านเข้าไปโดยปลอดภัย อันตรายมีอยู่รอบด้านพร้อมที่จะจมเรือได้ทุกเมื่อ หลายครั้งที่ท้องเรือครูดกับก้นทะเลทำเอาลูกเรือหายใจไม่ทั่วท้อง ทุกคนเงียบกริบ ประสาททุกส่วนเครียด กัปตันลูก้าสั่งการด้วยน้ำเสียงเรียบปกติ ช้าไว้ แล้วตรงไปเรื่อยๆ อย่าหยุดจนกว่าผมจะสั่ง แม้เป็นคืนที่อากาศสดใส แต่ภายในอ่าวมืดแทบมองไม่เห็นอะไรเลย
สัญชาตญาณของนักเดินเรือผู้คร่ำหวอดกับทะเล เตือนเขาว่าเรือผ่านเข้าไปในอ่าวครึ่งค่อนลำแล้ว ชะง่อนผากำลังโอบล้อมเชียร์เบิร์กเอทอดสมอหน้า สิ้นคำสั่งของลูก้ากะลาสี ดึงคันบังคับปล่อยสมอหล่นตูมลงในอ่าว ส่วนนาธานกำลังยืนคุมลิ้นบังคับเชื้อเพลิง เชียร์เบิร์กเอยังคงเคลื่อนไปเรื่อยๆ อย่างช้าๆ จนกระทั่งได้รับคำสั่งให้ดับเครื่อง หัวเรือกระทบกับโขดหินเบาๆ แล้วหยุดสนิท นาธานปาดเหงื่อที่หน้าผาก เสื้อของเขาเปียกชุ่ม สมอท้ายลอยละลิ้วลงสู่ก้นอ่าวตามคำสั่งของกัปตันลูก้า เชียร์เบิร์กเอสงบนิ่งอยู่กลางอ่าว ความเล็กของอ่าวทำให้ท้ายเรือโผล่ออกไปเล็กน้อย แต่หน้าผาหินด้านทิศเหนือและตะวันออกสูง พอที่จะเป็นฉากกำบังให้รอดพ้นจากสายตาคนภายนอกได้เป็นอย่างดี ภารกิจของลูก้าช่วงแรกเสร็จสิ้นไปแล้ว ต่อไปนี้เป็นหน้าที่ของนาธาน เบนยิงปืนขึ้นฟ้าให้สัญญาณลงมือทำงานทันที กัปตันวิลสันและแม็กเวลเข้าช่วยนาธานด้วยความกระตือรือร้น ชนิดที่ทุกคนไม่คาดฝันจะได้เห็นจากอดีตกัปตัน ผู้ต้องสูญเสียอำนาจบังคับบัญชาเรือลำนี้ไปแล้ว คนทั้งสองรู้ในเวลาต่อมาว่า โจรสลัดทั้งสี่เป็นชาวอิสราเอล และชื่นชมต่อฝีมือการเดินเรือของลูก้า อีกทั้งได้เข้ามาพัวพันกับการปฏิบัติการลับของมอสซาดโดยไม่ได้คาดฝัน จึงต้องยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกอย่างจบสิ้นโดยเร็ว
นาธานคำนวณว่า งานในความรับผิดชอบของเขาจำต้องใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงจึงจะแล้วเสร็จ สิ่งแรกของงานคือทำนั่งร้านห้อยสองข้างกลาบเรือ และส่วนบนที่อยู่สูงขึ้นไป การทาสีใหม่ไม่อาจใช้แปรงหรือลูกกลิ้งอย่างที่เคยใช้ แต่จะใช้เครื่องพ่นที่มีแรงอัดสูง ซึ่งได้เตรียมมาพร้อมแล้ว นอกจากทาสีใหม่แล้ว จะต้องเปลี่ยนรูปลักษณ์ส่วนอื่นๆของเรือ ไม่ให้ใครจำได้ว่ามันคือเชียร์เบิร์กเอ เพราะตอนนี้ภาพของเรือเชียร์เบิร์กเอคงอยู่ในมือของนักบินเครื่องบินตรวจการทุกลำแล้ว การเปลี่ยนรูปโฉมของเชียร์เบิร์กเอใหม่ พวกเขาต้องทำให้เสาเรือต้นหนึ่งหายไป ท่อระบายอากาศเข้าห้องเก็บสินค้าขนาดยักษ์สองท่อ รวมทั้งช่องต่างๆบนดาดฟ้าจะต้องไม่ปรากฏให้เห็นอีก โดยใช้แผ่นเหล็กปิด เชียร์เบิร์กเอจะต้องหายไปจากโลกนี้ในวันพรุ่งนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น งานชิ้นสุดท้ายกำลังใกล้เสร็จ ดาดฟ้าถูกทาด้วยสีเขียวแทนสีเทาซีดๆ ใบหน้าของกะลาสีเรือซีดเซียวด้วยความเหนื่อยอ่อนเพราะอดนอนมาทั้งคืน พวกเขาไม่เคยบ่นกับงานที่ต้องทำกันทั้งคืน เพราะเงิน สองร้อย ดอลลาร์ที่กัปตันลูก้าสัญญาไว้รออยู่ ขณะนั้นเองเสียงเครื่องบินดังกระหึ่มอยู่เหนือท้องฟ้า เครื่องแรกบินในระดับต่ำ ผ่านไปทางทิศเหนือของเกาะ หลังจากนั้นอีก สามสิบ นาทีก็มีอีกเครื่องบินผ่านไปอีก มองเห็นได้ชัดว่าเป็นเครื่องบินลาดตระเวนของกองทัพเรือฝรั่งเศส พวกนั้นจะไม่มีวันหาเชียร์เบิร์กเอเจอ วิลสันพูดกับลูก้าด้วยน้ำเสียงแสดงความตื่นเต้น กัปตันลูก้าพยักหน้าให้เขา
เวลา เก้านาฬิกา แล้วเชียร์เบอร์เอก็ได้กลายเป็นเรือลำใหม่แล้วอย่างสมบูรณ์ สองข้างลำเรือซึ่งเดิมเป็นสีเทาถูกเปลี่ยนให้เป็นสีดำ เสาและท่อระบายอากาศหายไป รูปพรรณสันฐานเปลี่ยนไปราวกับปาฏิหาริย์ ใครก็ตามที่ได้เห็น ภาพถ่ายจากเครื่องบินลาดตระเวนนาโต้คงไม่สามารถจำได้ ส่วนบนซึ่งเดิมเป็นสีส้มเปลี่ยนเป็นสีขาว ปล่องไฟสีส้มสกปรกด้วยเขม่ากลายเป็นสีฟ้า พวกเขาใช้สีพ่นเปลี่ยนชื่อเรือใหม่ จากเรือเชียร์เบิร์กเอกลายเป็นเรือเคอร์คิรา เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีเคอร์คิราก็พร้อมที่จะออกเดินทาง ลักษณะของอ่าวที่เห็นชัดเจนในตอนกลางวันทำให้ลูก้าขนลุก เมื่อน้ำทะเลลงมันเผยให้เห็นชะง่อนหินอันแหลมคมมากมาย ก้นอ่าวตื้น กระแสน้ำที่ปากอ่าวแรงจนน่ากลัว ลูก้าพูดกับวิลสัน เมื่อคืนเราผ่านมันเข้ามาได้อย่างไร วิลสันตอบกลับไป ตอนเข้ามาน่ากลัวพอแรงแล้ว แต่ผมว่าตอนเอามันออกไป น่ากลัวมากกว่า วิลสันบอกกับลูก้า เพราะเขารู้ดีว่าเรือลำนี้ไม่มีใบจักหน้า การถอยออกไปแบบนี้ เราจะควบคุมทิศทางเรือไม่ได้ ตามธรรมดาการถอยเรือออกจากช่องแคบเช่นนี้จำต้องได้รับการช่วยเหลือจากเรือลากจูง แต่เมื่อไม่มีทางที่จะหาเรือลากจูงได้ ก็ต้องใช้ลวดสลิงผูกติดกับวัตถุที่แข็งแรง แล้วใช้เครื่องกว้านที่ชาวเรือเรียกว่า วิน ดึงลวดสลิงให้เรือถอยหลัง ปัญหามีอยู่ว่า เท่าที่มองด้วยสายตา ไม่เห็นมีที่ซึ่งพอจะใช้ผูกลวดสลิงได้ ไม่มีก้อนหินที่มีลักษณะเป็นแท่ง หรือเป็นก้อนพอจะโยง ดึงท้ายเรือให้ถอยหลังเป็นระยะประมาณ แปดสิบ หลา จนหลุดออกไปในท้องทะเล
แต่เสือเฒ่าลูก้ากลับมองเห็นทางออก ซึ่งอย่างน้อยก็ต้องทดลองดูว่ามันได้ผลหรือไม่ เขาตัดสินใจจะใช้ลวดสลิงสองเส้น ปลายด้านหนึ่งผูกติดกับหัวสมอสำรอง อีกด้านม้วนอยู่กับเครื่องกว้านหรือวิน ทุ่มสมอออกไปให้ไกลด้านท้ายเรือให้มากที่สุด จนมันเกี่ยวกับหินปะการังใต้ท้องทะเล จึงใช้เครื่องกว้านดึงลวดสลิง เรือก็จะถูกดึงถอยหลัง แต่ทั้งนี้ต้องพยายามให้มันถอยเป็นแนวตรงออกไป
เครื่องกว้านทางท้ายเรือเป็นล้อเฟืองหมุนด้วยเครื่องยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเขาภาวนาขอให้มีกำลังพอที่จะลากเรือหลุดออกไปได้ ลูก้าสั่งการให้เอาไม้กระดานมาต่อเป็นแพ แล้วใช้เครื่องกว้านหย่อนสมอเรือลงไปวางบนแพไม้ แล้วปล่อยเรือบดชูชีพสองลำตามลงไป เพื่อใช้ลากแพออกไปสู่ด้านนอกปากอ่าว นาธานรู้ดีว่ามันเป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถภายใต้สภาวะแวดล้อมที่กดดันเช่นนี้ แต่ขณะนี้มันไม่เป็นเช่นนั้น การผูกสมอเรือกับแพเพื่อมิให้มันพลิกคว่ำก่อนถึงที่หมาย ไม่ใช่ของง่าย เพราะตัวสมอใหญ่และหนักมาก เรือบดสองลำลากแพไปอย่างเชื่องช้า เมื่อถึงที่หมายจึงช่วยกันเลื่อนสมอจนกระทั่งมันพ้นขอบแพไม้ ให้จมดิ่งลงสู่ก้นทะเล ลูก้ารู้สึกวิตกมากขึ้นทุกที เมื่อดวงอาทิตย์ลอยตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว อีกไม่เกินหนึ่งชั่วโมง เงาที่ทาบอยู่เหนืออ่าวจะต้องหายไป ไม่มีสิ่งใดพรางตาจากเครื่องบินที่ผ่านในระดับต่ำได้อีกแล้ว แม้ว่าเชียร์เบิร์กเอจะกลายเป็นเคอร์คิราแล้ว และแตกต่างไปจากเดิมมาก แต่การที่ได้พบเรือสินค้าเข้ามาจอดอยู่ในที่แปลกๆ เช่นนี้ ย่อมเรียกร้องความสนใจ และสงสัยจากนักบินเหล่านั้นได้อย่างแน่นอน เมื่อทุกอย่างเข้าที่ ลูก้าร้องสั่งให้ถอนสมอทันที เครื่องกว้านหมุนดึงสมอจอดเรือ หน้าและหลังขึ้น เข็มบอกความเร็วไปหยุดที่ช้าที่สุด เริ่มถอยหลังช้าๆ ลำเรือสั่นเล็กน้อย เมื่อท้องเรือครูดกับหินใต้น้ำ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆ ไม่มีวี่แววของเครื่องบินลาดตระเวนแม้แต่น้อย ส่วนเบนยืนจับแฮนด์เครื่อง ส่งสัญญาณไปยังห้องเครื่อง เขาเริ่มเรียนรู้การเดินเรือเมื่อคืนที่แล้วนี่เอง เขาปฏิบัติตามคำสั่งของลูก้าที่ร้องบอกกับเขา หยุดเดินเครื่อง เบนโยกจนเข็มชี้ไปที่คำว่า หยุด เครื่องกว้านสองเครื่องท้ายเรือเริ่มทำงาน มันหมุนช้าๆ ดึงลวดสลิงม้วนตัวโดยมีกะลาสีสองคนควบคุมเครื่อง เรือค่อยๆเคลื่อน ถอยหลัง ขณะเดียวกันกะลาสีอีกสองคนยืนคนละกราบคอยใช้เชือกหยั่งความลึกของอ่าว ปากตะโกนรายงานผลเป็นระยะ ลูกเรือเริ่มใจสั่น
แม้ลูก้าหน้าเครียดเหงื่อชุ่มทั่วร่าง แต่เขายังคงควบคุมสั่งงานด้วยความเยือกเย็น และมีประสิทธิภาพ ราวกับว่าเหตุการณ์ทำนองนี้มันเกิดขึ้นกับเขาอยู่ทุกวี่ทุกวัน ทันใดนั้นเอง ท้ายเรือชนกับอะไรบางอย่างค่อนข้างแรง ลูก้าสั่งให้หยุดเดินเครื่องกว้านทันที แล้วหันไปบอกเบนให้เดินหน้าช้าที่สุด แต่มันไม่ขยับเอาเสียเลย เมื่อให้กะลาสีคุมเครื่องกว้าน หย่อนสายสลิงลงเล็กน้อย แล้วพยายามเดินหน้าอีกครั้ง ก็ยังไม่ได้ผล เขาจึงตัดสินใจเพิ่มความเร็วเดินหน้าครึ่งตัว ลำเรือสั่นแต่ไม่ยอมหลุดออก จึงบอกให้หยุดเดินเครื่อง วิลสันหัวใจเต้นตูมตาม เขารอลุ้นว่ากัปตันลูก้าจะทำอย่างไรต่อไป
สภาพการที่เป็นอยู่ ลูก้าเชื่อว่าท้ายเรือกำลังเกยหินโสโครกใต้ทะเล เขาสั่งให้กะลาสีสองคนหยั่งความลึกอีกครั้ง สักครู่มีเสียงรายงานมาว่าความลึกแถวนั้นแต่ละแห่งไม่เท่ากัน ลูก้าขึ้นไปที่ห้องในท้ายเรือทันที ใช้โทรศัพท์ภายใน หมุนไปหานาธานที่ห้องเครื่อง เรือเรากำลังติดหินโสโครก มีทางเดียวที่จะหลุดออกไปได้ เดินเครื่องในลักษณะให้เรือกระชาก จัดการให้เครื่องยนต์กระตุกเรือ ถอยหลังทันทีที่ผมให้สัญญาณ เครื่องกว้านจะช่วยอีกแรงหนึ่งด้วย ลูก้ากลับไปที่ดาดฟ้าหอบังคับการ สั่งให้เดินเครื่องกว้านช้าๆ จนกระทั่งลวดสลิงตึง จึงตะโกนบอกเบนให้ถอยหลังเต็มตัว เรือเคอร์คิราสั่นราวกับถูกผีสิง ลวดสลิงม้วนตัวเสียดสีกันดังแสบแก้วหู เพิ่มกำลังขึ้นอีก เขาตะโกนบอกกะลาสีที่คุมเครื่องกว้าน แล้วเขาก็รู้สึกว่าเรือกำลังเคลื่อนไปข้างหลัง ถอยหลังช้าๆ เขาสั่งเป็นระยะ ท้ายเรือค่อยๆเหวี่ยงไปทางซ้าย จากแรงกระชากของกำลังเครื่องยนต์ และแรงดึงของลวดสลิงทำให้สมอเริ่มเคลื่อนที่ แสดงว่าโขดหินใต้น้ำที่ปลายสมอเกี่ยวอยู่นั้น ไม่มั่นคงแข็งแกร่งพอที่จะทานแรงฉุดได้ ลูก้าจึงสั่งให้กะลาสี ผ่อนแล้วดึงใหม่อย่างนิ่มนวลเพื่อมิให้ปลายสมอหลุดจากที่ยึดเหนี่ยว สถานการณ์จำเป็นต้องบังคับเรือให้เดินหน้า ถอยหลังหลายครั้งหลายหน ตอนท้ายจึงขยับไปทางขวาได้สำเร็จ หากลูก้าคำนวณผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อย ก็ต้องประสบกับความวิบัติทันที
จนกระทั่งถึงเวลาเที่ยงวัน เรือเคอร์คิราก็หลุดออกสู่ท้องทะเลได้สำเร็จ ลูก้าแทนที่จะอ่อนเปลี้ยแต่เขากลับรู้สึกสดชื่นขึ้นมาอย่างประหลาด ยังเหลือระยะทางอีกยาวไกลกว่าที่สิ่งสำคัญจะไปถึงดีโมนา ไม่อาจคาดเดาได้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรรออยู่ข้างหน้าอีกบ้าง เขาสั่งให้เคอร์คิราบ่ายโฉมหน้าออกไปทางตะวันออก ขณะมองย้อนกลับไปยังเกาะมหาภัยแห่งนั้น เหมือนกำลังบอกว่าเรือเชียร์เบิร์กเอจะจมอยู่ในนั้นไปตลอดกาล